ภูมิใจ โอ้โหบรรยากาศ บรรยากาศบอกได้เลยว่า ตอนนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน เราจะเก็บมะเขือ เก็บนี่นี่นี่ นี่ มะเขือมะเขือเรามะเขือ มะเขือ อืม ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ เฮ้ยสีเหลืองก็น่ากินนะกินได้ปะวะ น่าจะกินได้นะ สีเหลืองอะ มันคงแก่ มันคงแก่มันคงแก่ ลองเอาไปดู เหลือตะไคร้ตะไคร้ ตะไคร้ หอมมากเลย อืมได้ หอมมากตะไคร้ที่หอม นี่ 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 เครื่องครบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า วันนี้หอยหลอดปลอดสารจะทำอะไรกินกันบ้าง ไปจ้า หอยหลอดปลอดสารมาแล้วกับบรรยากาศนะครับแคมปิ้งนะฮะหอยหลอดปลอดสารก็คือเราจะนำผลผลิตจากนี่นี่วินฟาร์มนะฮะแล้วก็มาทำเป็นเมนูนะครับและวันนี้นะฮะเมนูของเราชื่อว่า หมูใต้น้ำครับ หมูใต้น้ำคืออะไรก็ไม่รู้ขอบคุณหมีมีหม้ออีกแล้วเราได้แรงบันดาลใจมาจากหมีมีหม้อจริงๆเพราะเขาทำเนี่ยสุดยอดจริงๆเราเลยลองเอาวัตถุดิบจากวินฟาร์มลองมาทำดูนะฮะเอาละครับวันนี้วัตถุดิบของเรามีพริกของเรานะฮะตะไคร้ของเรา พริกกระเทียมไม่ใช่นะฮะใบมะกรูดของเราลองดูฮะความสะใจของพริกวินฟาร์มนะฮะตะไคร้วินฟาร์มมาในนี่ฮะหมูใต้น้ำเราเริ่มจากการ ตำพริกฮะ อีกแล้วนะทุกคนพอผมใส่พริกทีไรทุกคนจะบอกว่าว้ายเผ็ดอีกแล้วขออีกอันหนึ่งโอ้โหแล้วพริกดูดิ พริกวินฟาร์มดูดิโคตรใหญ่อะ แต่เผ็ดนะฮะเผ็ดเผ็ดอ่านี่นะฮะใส่กระเทียมไปหัวใหญ่ด้วยหัวเล็กด้วยนะฮะ เอาล่ะครับตำกันก่อนนะจ๊ะ บรรยากาศตอนนี้นะฮะบรรยากาศของวินฟาร์มบอกได้เลยว่าตอนนี้เพิ่งฝนตกนะฮะก็ ก็เรียกได้ว่าไว้ ฝนตกนะฮะแล้วก็บรรยากาศดี ตำให้แหลกฮะเขาบอกว่าถ้าตำให้แหลกเนี่ยจะเป็นไม้เป็นแบบว่าเป็นโสด ก็ตำให้มันละเอียดไปเลยแล้วกันนะจ๊ะ ถ้าหม่อมถนัดแดกนะมาเห็นผมอีกนะ <laughs> เขาบอกว่าไม่พัฒนาเลยหอยตำพริกไม่เคยพัฒนาก็โอเคพยายามอยู่ แต่ถ้าอันนี้นะหมูใต้น้ำนะเครื่องมันต้องถึงเครื่องอ่ะ เฮ้ย จะหล่นจะหล่นให้ช่วยกันดูด้วยโอ้ยตายแล้ว ใส่เพิ่มลงไปนะฮะก็คือเดี๋ยวนะฮะ ใส่เข้าไปอีกก็คืออ๋อหัวหอม นะฮะแล้วก็ตะไคร้ อืม ไม่เคยกินเหมือนกันนะแต่เห็นเขาทำอยากทำบ้างก็มาเผยแพร่สูตรนะฮะขอบคุณหมีมีหม้อด้วย นะฮะเราทำเราเอามาจากใครเราก็จะบอกนะฮะ แต่ถ้าใครสนใจผักวินฟาร์มนะฮะตอนนี้ก็มี green oak red oak red coral นะฮะผัก cos นะฮะแล้วก็มีอะไรกับ butterhead นะฮะตอนนี้ก็สั่งได้ที่ ไลน์ ไลน์ แอดนะฮะวินฟาร์มไทยแลนด์มาจะเป็นรอบๆนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ก็มีมะเขือเทศด้วยมะเขือเทศราชินีเอ่อเชอร์รี่แล้วก็ช็อกโกแลตโอ้โหพอวาง ปุ๊บโปรโมทปั๊บโอ้โหหมด ผมขอโทษจริงว่ะผมขอเก็บหน่อยมัน อายไหมถามว่าอายไหมเออทำไมนะตำแล้วมันก็หกไปหกมานะ เอาละเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเพื่อความสะอาดหน่อยนะ อ่ะเฮ้ย น่าจะได้แล้วนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปคลุกกันนะฮะนี่คือหมูนะฮะแบบว่า นะ เอาของที่อยู่ในนี้ ใส่ลงไป โอ้โห นี่ใส่ลงไป คราวนี้ก็ใส่ ข่าครับ นะ ใบมะกรูด เป็นการแบบว่า ใส่ใส่เยอะหน่อยผมว่ากลิ่นกลิ่นมันดี กลิ่นแบบว่าออร์แกนิกแล้วมันมันโอเค อืม อ่าคือน้ำลายคือน้ำลายบอกเมนูนี้ผมบอกเลยมันเด็ด เด็ดมาก เตาเตาได้นะเตาได้นะ ใส่ถ่านหน่อยไหม เพิ่มไหมเพิ่มความร้อนหน่อยไหม นะฮะแล้วก็ใส่ พริก เข้มเข้มข้นหน่อยนะครับพริกป่นน้ำตาลฮะ แล้วก็เกลือครับ ทำไมอันนี้เขาไม่ใส่น้ำปลาเขาไม่รู้นะทำไมเขาไม่ใส่น้ำปลา ใส่ไหม
ใส่ครับลืมครับ
อันนี้คือผมประชดประชันไงฮะประชดประชันทีมงานว่าเอ๊ะทำไมไม่ใส่น้ำปลาเหรอจริงๆเขามีใส่น้ำปลาน้ำตาลใส่ไหมใส่ไปแล้วอันนี้ใส่น้ำปลาหน่อยนะฮะ จริงๆไม่ต้องแกะ ยี่ห้อออกหรอก น่ากินไหมล่ะจ๊ะ เอาละครับและตอนนี้ที่คนที่สงสัยว่าเอ๊ะเมนู นี่ฮะ เขาเรียกซึ้งใช่ไหม ไม่น่าใช่ มันคืออะไรวะเขาเรียกภาษาอีสานเรียก
หม้อนึ่งข้าวเหนียวครับ
หม้อนึ่งข้าวเหนียวภาษาอีสานตรงไหนวะ ใส่เข้าไป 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 อ่ากินข้าว <laughs> แหม่เสียงเหมือนกองเพล ถ้าเป็นหมูใต้น้ำ ต้องมีอย่างนี้ครับ นี่คือหมูใต้น้ำ นี่คือหมูใต้น้ำฮะ เราจะรอเวลานะฮะในการที่หมูมันอยู่นี้แล้วมันจะสุก เอาละตอนนี้ไก่ใต้น้ำนะครับจากหอยหลอดปลอดสารจะเป็นอย่างไรเอาละเอาละใต้น้ำจริงๆหรือเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วเดือดเดือดเลยนี่เดือดเดือดเลย ไม่หล่นไม่หล่นตอดเชื่อพี่ มันมันเอียงให้พี่นี่ โอ้ยตายแล้วตายแล้วข้าวสักถ้วยนะแจ่มเลยนะเนี่ย โอ้โหมันน้ำมันน้ำมันกลุ่นมากข้างล่าง หอยหลอดปลอดสารเมนูหมูใต้น้ำ น่ากินจริงๆฮะแต่สมมุติจะทำไก่บ้านหรือว่าอะไรก็ได้นะผมว่านะแต่คราวนี้เนี่ย ผมขอชิมก่อนแล้วกันมันต้องมีติดกระดูกอ่อนนิดๆแล้วโบ๊ะคำนี้เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วได้ทุกกล้องได้ทุกคน ภูมิใจ เฮ้ย อร่อยมาก มันพอดี ขอคำขอคำ มีเครื่องเคียงหน่อยนะ เดี๋ยวกินกับผักด้วยนะ อือหือหนึ่ง สอง สาม อือ อือหือเมนูนี้ ผักเราไม่ขมเลยเอาตรงผักเราดี อร่อยมาก โอ้โหอร่อยจริงๆอร่อยอร่อยอร่อยมาก มากมาย ลองไปทำดูง่ายมาก โอ้โหอร่อยมากอร่อยจริงๆแล้วก็ รสชาติมันกำลังดีไม่เผ็ดมากแต่ว่า มันเครื่องเคราที่ใส่ลงไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องบอกว่า อร่อยจริงๆ ถ้าชอบกด subscribe แล้วก็กด notification ด้วยโอ้โหติดกันครับวันนี้ขอบคุณมากนะจ๊ะหอยหลอดปลอดสารจ้าเดี๋ยววันหลังมาทำให้กินอีกนะแต่วันนี้ อร่อย